ช่วงนี้เราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะครับที่บริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศซึ่งตำรวจก็ได้กำลังเข้าประชิดที่เวทีของกลุ่มคนเสื้อแดงเพื่อจะขอคืนพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้กับคุณจินตนาเกื้อหนุนรายงานสดเข้ามาครับ
ค่ะคุณพี่ภูคุณอรการคะถ้าจะเรียกว่าบรรยากาศที่ตึงเครียดที่สุดณเวลานี้นะคะน่าจะอยู่ที่บริเวณสี่แยกคอกวัวค่ะเพราะว่าผ่านไปกว่า1ชั่วโมงแล้วนะคะการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นยังคงดำเนินอยู่ค่ะแล้วก็ล่าสุดณนาทีนี้นะคะมีรายงานเข้ามาค่ะว่ามีเสียงคล้ายระเบิดนะคะตกเข้ามาในกลุ่มที่มีการปะทะอยู่นะคะน่าจะมีผู้เสียชีวิตในจุดนี้ค่ะ และล่าสุดนะคะทางคุณเอกชัยพดุงเกียรติได้รายงานเข้ามานะคะว่ามีเสียงดังคล้ายระเบิดค่ะดังขึ้นมาระหว่างที่มีการปะทะกันอยู่นะคะเข้าใจว่าน่าจะเป็น M79 ที่ถูกยิงเข้ามาค่ะก็ทำให้จุดนี้นะคะมีไม่แน่ใจว่าเป็นฝ่ายไหนนะคะที่ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะค่อนข้างรุนแรงทีเดียวค่ะ สำหรับจุดที่แยกคอกวัวนั้นนะคะมีการปะทะกันครั้งหนึ่งแล้วในช่วงบ่ายนะคะจากนั้นทางเจ้าหน้าที่และกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็ได้ตั้งเป็นแนวสกัดประจันหน้ากันอยู่ระยะหนึ่งแล้วนะคะจนกระทั่งชั่วโมงที่ผ่านมาก็ได้ปะทะกันอีกครั้งหนึ่งโดยทหารก็ได้เริ่มใช้กำลังดันกลุ่มผู้ชุมนุมที่ตั้งแนวรับให้ถอยร่นออกไปจากแยกคอกวัวนะคะเพื่อที่จะเปิดทางเข้ามาควบคุมพื้นที่สะพานผ่านฟ้าค่ะแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่สำเร็จนะคะ
เป็นพรรคร่วมรัฐบาลณ บัดนี้ เราถือว่า ท่านคือผู้สนับสนุนทรราช ต้องถอนตัวณบัดนี้ ถอนตัวออกมาประกาศทันที นายบรรหารศิลปอาชา นายชวรัตน์ชาญวีรกุล ถ้าคุณสองคนยังสถานการณ์ถูกทหารนั้นทำร้าย จนเสียชีวิต ที่อยากจะไปอยู่เคียงข้างประชาชนขอให้ถอดแบบขอให้ถอดเครื่องแบบแล้วยอมจำนนครับยอมจำนนกับประชาชนแต่โดยดี และเราจะไปกลับบ้านกับกรมกองทุกคนขอบคุณครับ พี่น้องครับ นักสู้ของเรามากันครบถ้วนขบวนความพี่น้องสู้ไม่สู้
และอีกจุดหนึ่งนะคะที่มีความน่าเป็นห่วงอยู่ในขณะนี้ค่ะก็คือบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการเข้าไปผลักดันจากเจ้าหน้าที่นะคะผลักดันกลุ่มผู้ชุมนุมให้ออกจากบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะโดยการมีการใช้แก๊สน้ำตาเพื่อที่จะกดดันผู้ชุมนุมนะคะให้ถอยร่นเข้ามาค่ะแต่ก็ยังไม่สำเร็จค่ะคุณพี่ภูคุณอรการคะ